จริงวันนี้สำหรับเพื่อนครูไทยเนาะเพิ่มความด้วยท่านเจริญพรคำจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับลุงพร้อมครับ มาแล้วครับ <laughs> ครับผม ไปที่เวียดนามครับพี่พร้อมครับก็ เดี๋ยวจะ ครับก็เดี๋ยวพูดครับแป๊บเดียวเรานะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับว่าช่วงที่ไปเวียดนามนั้นนะครับก็ไปสายนะครับเซโนด่านลาเบาเนี่ยถ้าจำเป็นไม่อยากให้ไปนะครับเซนี้เพราะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยนะฮะถ้าไปควรไปทางด่านนาเผาด่านจลอจะดีกว่านะครับเวียดนามในเวลานี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นเสือตัวใหม่ครับลุงพร้อมครับน่ากลัวนะเพราะว่าความมั่นคงด้านการเมืองเจริญพรคำจารย์ไปเมืองเวดานังกวางตีหอยอันกวางดีนะโดยเฉพาะที่ดานังเวียดนามกำลังมีกระเช้าไฟฟ้านะครับความยาว7กิโลเมตรขึ้นภูเขาสูงตอนนี้ด้านบนของกระเช้าไฟฟ้านะครับกำลังก่อสร้างสวนสนุกขนาดใหญ่เลยนะฮะเป็นที่ดูดเงินนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับจะเสร็จปี 2014 นะครับหรือว่าปี 2557 นะครับเพราะนั้นเอาเพื่อนครู5นาทีท่านผู้ฟังทุกท่านก็หาโอกาสเวลาไปชาร์จเขาเรียกว่าชาร์จแบตเตอรี่ก็แล้วกันนะครับมาที่ข่าวแวดวงทางด้านการศึกษานะฮะต้องขอบคุณท่านสมพงษ์บัววันนะฮะหลายวันที่ผ่านมานะที่เข้ารายการแทนท่านสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าในส่วนของนโยบาย1คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตต่อนักเรียน1คนว่าเชื่อว่าการจัดซื้อแท็บเล็ตของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT จะไม่มีปัญหานะครับโดยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้จัดเตรียมเนื้อหาที่จะใส่ลงในแท็บเล็ตค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ 100% แล้วนะครับคาดว่าจะจัดซื้อแท็บเล็ตแจกนักเรียนป.1 ครบทุกคนนะครับในทุกสังกัดภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มแจกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับในภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2555 ซึ่งที่ประชุมได้ให้กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมงบดำเนินโครงการใน3เรื่องด้วยกันก็คือ 1. การจัดซื้อคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตชั้นป.1 นะครับราคาเครื่องละประมาณ 2,675 บาท แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับราคาเครื่องละประมาณ 3,400 บาทนะครับไม่รวม VAT นะครับโดยเครื่องของผู้สอนจะมีสเปคสูงกว่านักเรียนเช่นเพิ่มพอร์ต HDMI 2 ก็คือการจัดเตรียมงบจัดซื้ออุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องเช่นโทรทัศน์เครื่องโปรเจคเตอร์การบริหารจัดการในการเรียนการสอนและก็การจัดเตรียมงบที่จะใช้ในการพัฒนาครูนะครับนอกจากนั้นนะครับทางท่านสุชาติได้สั่งการให้สพฐ.เริ่มวางแผนจัดทำเนื้อหาสำหรับนักเรียนชั้นป.2 ไว้เลยส่วนระดับเขตพื้นที่การศึกษาต้องประสานกับแต่ละโรงเรียนนะครับเพื่อเตรียมการจัดซื้อหาแอปพลิเคชันอย่างโปร่งใสนะครับโดยให้จัดระเบียบหลักเกณฑ์ให้ชัดเจนใน3ประเด็นก็คือ 1. ให้นักเรียนนำเครื่องกลับไปใช้ที่บ้านตลอดเวลา1ปีแรก 2. ความรับผิดชอบกรณีเครื่องตกหล่นเสียหายและประการที่3ก็คือการมอบเครื่องให้นักเรียนไปเล่นไปเลยมอบให้ไปเลยนะครับเมื่อใช้งานครบ3ปีนอกจากนี้ที่ประชุมยังหารือในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นการใช้ Wi-Fi ในสถานศึกษาทั่วประเทศที่กระทรวง ICT พูดถึง Wi-Fi แล้วลุงพร้อมเนี่ยโอ้ยเวียดนามเขาเนี่ยนะฮะทุกโรงแรมมี Wi-Fi เล่นทาง iPhone ได้เลยนะฮะนะครับเรียกว่าความก้าวหน้าของเขานี่เร็วมากนะครับควรประสานงานกับโรงเรียนเรื่องการติดตั้งตัวกระจายสัญญาณในห้องเรียนเพราะฉะนั้นเมื่อมีแท็บเล็ตแล้วไม่มี Wi-Fi ก็เล่นได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการเรานะครับมาที่เขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต1ทั้งเขต2ด้วยแล้วก็มัธยมด้วยนะครับเรื่องของการพัฒนาครูระบบ UTQ ออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะดำเนินการพัฒนาครูด้วยระบบ UTQ ออนไลน์นะครับโดยจะเริ่มดำเนินการฝึกอบรมนะครับตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนถึง 20 กันยายนเพราะฉะนั้นทุกเขตพื้นที่นะครับก็แจ้งข้าราชการครูในสังกัดนะครับเข้ารับ การฝึกอบรมตามความสมัครใจนะฮะ ทางเว็บไซต์ UTQ ออนไลน์นะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอนหรือที่สนใจนะครับอย่างน้อยคนละ 1 วิชานะครับตลอดระยะเวลา 5 เดือนซึ่งหลักสูตรฝึกอบรมก็มี 75 หลักสูตรแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับหลักสูตรรายวิชาเฉพาะนะครับวิชาเลือกนะครับวิชาเลือกทั่วไปเกณฑ์การผ่านก็70%นะครับผู้สอบผ่านจะรับวุฒิบัตรผ่านเกณฑ์การฝึกอบรมและก็สามารถพิมพ์วุฒิบัตรได้ทันทีเมื่อผ่านการอบรมแต่ละวิชาในกรณีที่ผู้เข้ารับการอบรมสมัครเข้าฝึกอบรม 3 กลุ่มหลักสูตรนะครับเมื่อผ่านเกณฑ์การฝึกอบรมทั้ง 3 หลักสูตรก็จะได้รับวุฒิบัตรร่วมนะครับเพราะนั้นเอาเพื่อนครูของเราก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันแล้วกันนะครับทางเขตพื้นที่นครพนมเขต1นะครับแจ้งถึงท่านผู้อำนวยการสังกัดทุกโรงเรียนนะครับเรื่องความปลอดภัยวันหยุดราชการต่อเนื่องนะครับในห้วงเดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทางเขต1ก็แจ้งให้ทุกโรงเรียนได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยแหล่งท่องเที่ยวสถานที่สำคัญโดยเฉพาะสถานที่ที่มีประชาชนใช้บริการสาธารณะจำนวนมากหรือรวมตัวกันหนาแน่นไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งท่าอากาศยานนะครับสถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมฉลองเทศกาลสงกรานต์นะครับโดยให้ดำเนินการควบคู่ไปด้วยการอำนวยความสะดวกนะครับประการที่2ก็คือการจัดเตรียมแผนหรือมาตรการรองรับสถานการณ์และซักซ้อมการปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับประการที่3ก็คือดำเนินมาตรการทางการข่าวนะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆที่อาจส่งเหตุต่อการกระทบต่อความสงบเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นทางเขต1ก็ให้ทุกโรงเรียนนะครับในสังกัดได้รายงานผลการปฏิบัติงานนะครับสำนักงานเขตพื้นที่นครพนมเขต1นะครับภายในวันที่ 30 เมษายนนะครับก็อันนี้ก็เป็นทางท่านรองสุริศักดิ์หาทพการจากเขต2นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่คำพันธ์จันทูปโมนะครับที่วัดศรีวิชัยอำเภอศรีสงครามนะครับในวันที่ 29 เมษายนณวัดศรีวิชัยอำเภอศรีสงครามนครพนมนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาจากท่านรองจิรพลนามฤทธิ์จากพระทายพิยคมบอกว่าวันนี้ครับ 12 เมษายนนะครับศิษย์เก่าพระทายพิษนะครับก็จะมีการสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้านะครับเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในพระทายพิษตอนบ่ายก็จะมีกีฬานะตอนเย็นก็พบปะสังสรรค์ศิษย์เก่านะที่โรงเรียนพระทายพิทยาคม นะครับวันนี้ครับ 12 เมษายนปิดท้ายข่าววันนี้นะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับก็มีหลายโรงเรียนนะครับที่ระดมทรัพยากรในการจัดทำผ้าป่าเพื่อมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนนะฮะก็ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพรักร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีที่โรงเรียนบ้านเสาเล้าโพนสวรรค์นะครับโรงเรียนบ้านนาชุมและก็โรงเรียนบ้านหนองผือทางอำเภอศรีสงครามนะฮะก็ขอเรียนเชิญท่านที่รักร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับพี่พร้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับพูดถึงเรื่องการทำบุญทางด้าน